อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ สวัสดีช่วงเย็นๆนะเป็นยังไงบ้างใครร่ำใครรวยบ้างนะฮะ วัยรุ่นพระใหม่ให้หวยให้รางวัลไปไม่โดนสักกันนิดเลยไม่ใกล้ไม่เคียงเลยนะลูกพี่นะ โอ้โหไม่เป็นไรนะฮะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงแน่อ้าว ถามหากันเข้ามาเยอะครับ เมื่อวานเมื่อเช้าไปเกือบ สิบเหรียญเหลือแค่นี้แล้วนะฮะเหลืออยู่สี่เหรียญแล้วก็มีเก็บไว้ให้พี่ชายเขาอยู่สี่เหรียญนะฮะพี่ชายเขาสั่งจองไว้อ่ะมาดูเหรียญนารายณ์จักรรายละเอียดแบบคร่าวๆไปไวๆเลยนะพี่นะรายละเอียดแบบคร่าวๆ กล่องเดิมประกันแท้ให้นะฮะนี่คือเนื้อ รายการที่แปดชนวนทองแดงนะลูกพี่นะหลายใครหลายคนจองไม่ได้เพราะว่าระบบจองเขาเป็นระบบดูดนะพี่นะ เน็ตอินเทอร์เน็ตใครไวใครได้ก็แล้วกันจองยากมากรายการนี้นะฮะ นารายณ์จักร ขึ้นแท่นเป็นพระหลักๆเลยนะฮะเป็นพระหลักของหลวงปู่ขึ้นแท่นราคา แรงใกล้ไล่กันกับพันพันล้านยิ่งมียิ่งรวยเลยนะฮะ ตอนนี้ราคาขยับขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะแรงจริงๆหยุดก็หยุดไม่อยู่นะฮะนี่คือนารายณ์จักร เหลืออยู่สามเหรียญนะฮะใครไวใครได้ก็แล้วกันเดี๋ยวอีกประมาณสามวันเหรียญจะเข้ามาเพิ่มนะฮะเหรียญจะเข้ามาเพิ่มอีกประมาณสามวัน เดี๋ยวจะให้รับชมไปพร้อมๆกันลูกพี่ครับทีละเหรียญนะฮะ ถูกตาถูกใจเหรียญไหน บอกได้เลย เพราะว่าเหรียญนี้จะมีสอง สอง ขึ้นสองสีนะฮะนี่คือขึ้นรุ้งนะฮะ ดูนะครับขึ้นผิวรุ้งๆเลย ตัวนี้ราคาก็จะต่างนิดนึงนะต่างจากเหรียญที่ออกทองแดงมันปูธรรมดานิดนึงทองแดงขึ้นรุ้งๆแบบนี้เป็นเหรียญหายากนะฮะวันณะผิวดีๆแบบนี้ก็จะแตกต่างกันราคาก็จะแตกต่างกันนะพี่นะ ตัวนี้ผิวรุ้งๆแบบนี้เลขโค้ด run number สองหนึ่งแปดสองครับลูกพี่ครับสองหนึ่งแปดสอง อ่าโทรมาพูดจาสอบถามกันได้เหรียญแรกผ่านไปคลิปนี้ขออนุญาตไปไวๆเลยนะพี่นะสำหรับคนที่ถามหากันเข้ามาเยอะนะครับ เมื่อเช้าไปเยอะมากนะฮะ นี่เหลือแค่นี้แล้วห้าเก้าเก้าเจ็ด นี่คือจะออกทองแดงมันปูนะพี่นะแต่ออกรุ้งเขียวๆเห็นไหมพี่ เห็นไหมวันนะจะต่างกัน เนื้อเดียวกันแต่ราคาต่างกันนะพี่นะอยู่ที่วันนะของผิวนะ ผิวของเหรียญนะฮะเล็บติดคมชัดประกันแท้นะครับลูกพี่ครับประกันแท้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมีเพื่อนๆสมาชิกโทรเข้ามาถามเยอะโทรมาไม่โดนจังหวะก็ไม่ได้นะพี่นะบางทีของไปหมดแล้ว ของยังไม่เข้ามาก็ไม่มีของให้ลูกค้านะฮะต้องรอวันสองวันก็ต้องนัดกันถ้าใครยืนยันที่จะรับเหรียญจากวัยรุ่นพระใหม่ไปบูชาต่อก็ต้องรอบางแล้วแต่บางจังหวะเอาอย่างนี้ดีกว่านะลูกพี่นะจมูกร้อยๆทุกเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ รักษาผิวให้อย่างดีเรียบร้อยนี่คือ พระราช วชิระธรรมโสพลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะพี่นะ จังหวัดกาฬสินธุ์วัดโพธิ์ศรีสะอาดลูกพี่ครับเหลืออยู่สามเหรียญนะฮะเมื่อเช้าไปเยอะมากนะครับส่งเป็นที่ให้เรียบร้อยส่งเลขพัสดุ การจัดส่งให้เรียบร้อยขอขอบพระคุณที่ไว้ใจวัยรุ่นผ้าไหมด้วยแรงศรัทธานะฮะ นารายณ์จักร เหลือแค่สามเหรียญชนวนทองแดงแล้วก็สี่เหรียญที่เก็บไว้ให้พี่ชายเขาไอ้ตัวนั้นคงไม่เกี่ยวนะครับยกยอดมาไม่ได้ตัวนั้นพี่ชายที่ เคยปิดพระกันอยู่ตลอดนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามโทรมานารายณ์จักรมีเหลือแค่นี้แล้วถ้าใครช้าโทรมา หรือยังไง อาจจะต้องรอประมาณ สามถึงสี่ วันของกำลังจะเข้ามานะพี่นะ โอเคนะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามประกันแท้นารายณ์จักรนะลูกพี่นะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามวัยรุ่นผ้าไหมไปแล้วช่วงเย็นแบบนี้ก็ ยังไงก็ เก็บ ตามระเบียบวันหวยออกแบบนี้ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะพี่นะสองปีแล้วไม่โดนหวยเลยนะลูกพี่นะโดนกินโดนกินนะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามนารายณ์จักรอยากเก็บโทรมาเหลือแค่นี้แล้วถ้ามาช้าก็ตามที่แจ้งไปนะฮะ สามถึงสี่ วันจะได้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ